เพาะได้
โอ้ยยังไงหวานลงดินเฉยๆลูก
หวานไม่ต้องใส่ถุงดำอ่ะ
เดี๋ยวขากลับ ก่อน
ดูหัวโจก
หนึ่งสอง
เฮ้ย
นี่เห็นไหมนี่เม็ดมันใช้ได้ทั้งนั้นเลย
เธอกำลังลอยอะไรคะ แนะนำ
นี่ไง
เพาะได้
นี
เอาไปสิเอ่าเก็บเยอะๆดิ
ใช่แบบนี้หรือเปล่าลืมแล้ว
เอาใส่ไหมเอาใส่กระเป๋านิดดิ ไปเก็บมาเดี๋ยวนี้วิ่งไปเก็บใส่ตะกร้ารถเขาเดียว
มีกระเป๋าใส่อยู่
เฮ้ยมันเป็นต้นอะไรพี่
พี่ดอกมันเหลืองเหลืองเวลามันออกดอกแล้วมันไม่มี
อุ้ยดูคนท้องจังหน่อยไอ้หลอดก็หลุดไปเลย
นี่
พี่ไม่กลัวไอ้หลอดหลุดเหรอ
อุ้ยนี่ไงลูกมันนี่
โอ้ยไม่มันแก่อยู่อันนั้น
เฮ้ยต้นอะไรอ่ะพี่บวบบ่
เหมือนบวบเลย
ไม่ใช่ โอ้เราก็
<laughs>
โอ้ย
บอกนะสูงนั้นตรงนั้นอย่า
มันกันดูตั้งนาน ต้นเตี้ยๆก็มีด้วยเพื่อน
ก่อนเดี๋ยวจะลองเอาไปเพาะดู
หาดอกอันนั้นอีกก่อน
ถ้ามันเพาะขึ้นเราก็จะได้เป็นร้อยลูก
ดอกอันนั้นหมดแล้วอ่ะ อันนี้คือ
แม่หลอดลอยต้นไม้ของสาธารณะ
หญ้า อันนี้คือดอกหญ้า
ติดต้น
ดอกหญ้าในป่าปูนเพราะว่ามัน
นิสัย
แยะเลย
อยู่ตรงนี้มันปูน
อันนี้นะคะเราเหมือนพาเด็กน้อยมาปล่อยยังไงไม่รู้
พี่ฝน
เด็กน้อย เหมือนพาเด็กน้อยมาปล่อยยังไงก็ไม่
จะทำเยอะแยะเลยอ่ะ
มงกุฎให้ตัวเอง
มงกุฎดอกส้ม โอ้มงกุฎดอกหญ้า
มงกุฎดอกเหลือง
อุ้ยเยอะแยะเลยเนี่ย
ดูแม่หลอดสิเก็บได้เก็บเอาเก็บได้เก็บเอา
ไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นให้ไหมเสร็จแล้วเอาไปก่อน
นั่นมันคือต้นอะไรอ่ะพี่
ก็ไอ้ที่ไอ้ดอกสีเหลืองๆเวลามันออกดอกแล้ว
ดอกคูณบ่
ใบมันจะไม่มีแล้วมันมีแต่ดอกเหลืองๆนั้น
อ๋อเหรอ แล้วทำไมต้นนี้มันมีใบอ่ะ
เอา อยู่ระหว่างขออนุญาตซ่อมแซม
ห้ามเข้าอยู่ระหว่างซ่อมแซม
เขาไม่ให้เข้าไป
เราก็เข้าไปสิ
หมดเลยอ่ะ
สารจะยัง
เราก็จะได้ มงกุฎ
มงกุฎดอกอะไรนี่
อุ้ยทำไมมันเบี้ยวเท
มงกุฎดอกหญ้
มงกุฎ
คุณดอกหญ้าไม่ใช่มงกุฎดอกส้ม
ขอมอบให้กับ แน่ๆอุ้ยหักด้วยอ่ะ อันนี้ไม่เอาหัก
สองคนนี้หน้าเหมือนพี่น้องกันเนาะ
ชอบถ่ายว่ะหน้ามันอ่ะ
<laughs> ทำหน้าไม่มันสิคะ
ไม่ได้แป้ง
ท อดหมูได้เป็นกิโล
ตอนอะไรนะ ตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยกลัวมากคือหน้ามัน แต่พอแก่งี้มัน
ว้าวรถไทย
<laughs> ประเทศไทยจงเจริญ
เป็นอยู่มาตั้งนานแล้วนะไม่มีใครได้
ไม่ได้ยิน ไม่ได้ยิน
ได้ยิน
ตอนแก่อย่างนี้ไม่สนใจเลยหน้ามันหน้าเยอะ
ก็มี
อันนี้คือ
อะไรไม่สนใจ
เอามานี่ก่อน
ไปศาลาไปศาลา
อันนี้คือ
เขาห้ามนะห้ามข้ามนะ
นี่คือคนถ่าย
มันขี้
คนที่ โอ้ยนั่นไงบันไดนั่นเลยนะ
ตามมาด้วยกัน
คนถือน้ำอันนี้คนโทน้ำนั่นเอง คนถือน้ำเอาไว้ บริการผู้เฒ่าทั้งหลาย เพราะว่าคนแก่เราต้องดูแลไว้ ต้องรักษามรดกวัฒนธรรมแห่งชาติ
จริง
เดี๋ยวเวลากินน้ำเราเอาแต่น้ำมาแต่เราไม่เอาแก้วมา เราจะมาดื่มตั้งวงกันใช่ไหม
ที่นี่ที่ไหนคะ
อันที่นี่ก็ ปกติเขาจะเดินข้างหน้าแล้วค่อยถามว่าที่เดินตามหลังแล้วถ่ายมัน ไม่ได้จิตวิทยาของนักถ่าย
ก็เราลืมถาม
ที่นี่ก็จะเป็นสระสี่เหลี่ยม ซึ่งสระที่ไหนเขาก็เป็นสี่เหลี่ยมกันหมดเลยแหละ
กินได้เนาะ
อันนี้อะไรนะ
เมื่อกี้มีจักรยานผ่านมาแล้วไม่มีใครหลีกเลย
นี่ต้นอะไร
เดี๋ยวคนกินก่อน
นี่ต้น ไม่จริงเหรอไม่ใช่เหรอพี่ มันเหมือนบลูเบอร์รี่ต่างประเทศเนาะ
หมักฟูปะ
กินได้ไหมดมดมดูดิเหม็นไหม
มันจะเหม็นคาวๆคล้ายๆไข่อะไรแบบเนี้ยบ้านฝน
จริงบอกอุ้ยลูกมันน่ากินมากเลยน่ะ
ทำกินอยู่นะ เนี่ย ดูนั่นอะ
น่ากินอ่ะ
พวงเลยอะ น่ากินเนาะเดินไปบ้านก็ไม่เห็นเห็นเลย
นี่คืออะไร
มากันเลย
เหมือนบลูเบอร์รี่
ไม่ใช่
กีตาร์สกัดไม่ใช่ทำไมเหรอลูกนี่
ดูไปดูมาก็เหมือนมังคุดเนาะ
อุ้ยต้องเก็บไปให้นั่นแหละเบิ้งนั่นแหละคุณจิรู้
นั่นแหละมาแล้ว
ถ้ามันเหลือเยอะขนาดนี้แสดงว่า
เดี๋ยวลองเก็บไปให้อาจารย์สุทัศน์
แสดงว่านกมันกินไม่ได้แล้ว คนก็กินไม่ได้หรอกถ้านกมันกินไม่ได้แล้วนะ
ใช่ไหมเพราะว่านก
พี่ขอดูนี่หน่อย
ถ้านกกินได้มันถึงจะมากินใช่ไหม แต่นี่นกไม่มา
แสดงว่านกไม่มา
<laughs>
ต้นนี้ก็สวยนะ
นี่มาถือเอา ปิดเถอะ ขี้เกียจถ่ายแล้ว
พอใจ
พอพอแล้ว
เอ้ยน้ำหก โตมาได้หรอ